สวัสดีค่ะ เจอกันใน Pet Simulator อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่ใน World สอง นะคะทุกคน มีใครยังมาไม่ถึง World สอง กันหรือเปล่าเอ่ย <laughs> วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะมาพบกับความตื่นเต้นครั้งใหม่ค่ะ ซึ่งเราก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ สิ่งที่เราตื่นเต้นมากๆนะคะ ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงตัวใหญ่หรือว่าไททานิกตัวใหม่นะคะ แต่ว่าเป็นสิ่งนี้เลยค่ะทุกคนนี่เลย ไม่รู้ว่าทุกคนตื่นเต้นแบบเราหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเรากำลังจะมาตื่นเต้นกับ Ultimate อันใหม่ค่ะทุกคน ซึ่งอันนี้นะคะจะเป็น Ultimate ที่เราใช้อยู่ประจำนะ เราจะมาพบกับ Ultimate ทั้งหมด หก อย่างด้วยกัน นี่เลยค่ะ ทั้งหมด หก อันนี้นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวให้ทุกคนดูกันค่ะ เอาละนะ เราขอข้าม Black Hole ไปก่อนแล้วกันนะคะ มาเริ่มกันกับกาปอนกันเลยดีกว่านะคะ อันนี้จะเป็นอันที่เราได้ฟรีมานะทุกคน นี่เลยนะคะ ตอนนี้เลเวลที่ สิบแปด เองนะปาไปดูกันเลยดีกว่านะคะว่าเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปพร้อมๆกับสัตว์เลี้ยงของเราเลยนะ พร้อมแล้วเข้าไป area สุดท้ายนะคะ ว้าว มาแล้วค่ะทุกคน area สุดท้ายนะคะ แล้วเราก็เปิด Ultimate ไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะ tap ไปเรื่อยๆนะคะ เขาบอกว่ามันจะใช้เวลานิดนึงนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าทั้งหมด หก อันเนี่ยมีอะไรบ้างนะ มีกาปอนนะคะทุกคน เลเวล max ที่ เก้าสิบเก้า เหมือนกันค่ะ แล้วก็ Black Hole นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนนะไปเจอ Black Hole เลเวลล่าสุดกันค่ะ และต่อไปนะคะก็คือ Chest Spell ค่ะ อันนี้ก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ราคาค่อนข้างแพงเลย หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ล้านค่ะ ต่อไปนะคะคือ Tornado ค่ะทุกคน ราคาย่อมเยาวนะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่จุดห้า ล้านค่ะ ต่อไปนะคะก็คือ Pet Search นะคะ ราคาถูกค่ะ อันนี้อยู่ที่ประมาณ สามแสน นิดๆนะคะ อันนี้จะช่วยทำให้สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยทำ damage ได้ดีมากขึ้น แล้วก็มีความเร็วมากขึ้นด้วยค่ะ ต่อไปนะคะก็คือ ที เอ็น ที Shower นะคะ อันนี้ก็ทำ damage สูงมากเหมือนกันค่ะ อยากลองแล้วอ่ะ อยากลองทุกอันเลยค่ะทุกคน เอาล่ะ อันนี้ยังไม่ครบเลยนะ Ultimate ยังไม่ครบนะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะไปสะสม Ultimate ที่เรายังไม่มีนะ ตอนนี้เรามีอยู่แค่สองอันเท่านั้นนะคะ นั่นก็คือกาปอนอันที่เรากำลังจะใช้อยู่นะคะ แล้วก็ Black Hole ค่ะ โอเคค่ะทุกคน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ เย้ ใช้ได้แล้วเรามาดูกันเลยดีกว่านะ เดี๋ยวเราจะไปใช้ใน area ที่ไม่ค่อยมีใครแล้วกันนะคะ จะได้เห็นชัดๆกันไปเลยเนาะ เอาละค่ะ พร้อมแล้วนะทุกคน เราพยายามเก็บสัตว์เลี้ยงหมดไปแล้วนะคะ มาดูกันเลยดีกว่านะว่า skill นี้จะเป็นยังไงนะคะ จะได้เห็นชัดๆเลย โอ้ สุดยอด เหมือนเรากำลังทุบแผ่นดินนะคะ พื้นรอบๆเนี่ย พังไปหมดเลยนะคะ สุดยอด ขออีกทีได้ไหมอะ เมื่อกี้คือแบบเท่มากๆเลยนะคะ นี่เราคิดว่าถ้ามันเป็น tier เยอะๆ มันต้องเท่มากๆแน่ๆเลยค่ะ มาลองดูกันอีกครั้งนะคะทุกคน เอาแบบชัดๆกันไปเลยนะ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห <laughs> สุดยอด อย่างเจ๋งค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับกาปรอนค่ะทุกคน รู้สึกประทับใจมากเลยใช่ไหม อยากเห็น tier ที่สอง สาม สี่แล้วค่ะ แต่ว่ามันต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ เดี๋ยวยังไงเนี่ยถ้าเราทำได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาอวดทุกคนแล้วกันนะคะ มา skill ต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ ขอเป็น Black Hole แล้วกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้ Black Hole เนี่ยเราทำมาจนถึง tier สามเรียบร้อยแล้วค่ะ มาค่ะทุกคนเราจะมาใช้ Black Hole ให้ทุกคนดูกันเลยดีกว่านะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าแต่ละ tier เนี่ยมีเวลา cooldown ที่แตกต่างกันเหมือนกันนะ ยิ่ง tier มากขึ้นเรื่อยๆระยะการ cooldown ของเขาก็จะรวดเร็วมากขึ้นค่ะ เอาละค่ะทุกคน เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้วนะ ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ที่จะโชว์ให้ทุกคนดูนะ มาพร้อมแล้วนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ นี่มาแล้วมาแล้วโอ้โห เป็นยังไงบ้างนี่ tier สามนะคะ เรากำลังทำให้เขาเป็น tier สี่อยู่ โอ้โห เป็นยังไงคะ Black Hole ของเรา ดูดิ มันดูดทุกอย่างลงไปนะคะ แล้วก็ปล่อย gem ลงมาค่ะ แต่ว่า gem ไม่ได้เยอะหรอกนะคะ แต่ว่าเหรียญเราว่าได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ สุดยอด ดูสิ โอ้โห ว้าว หมดไปแล้วค่ะ ระยะเวลาค่อนข้างนานเหมือนกันนะ ใช้ได้อยู่นะคะ โอเค เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ skill Black Hole น่าตื่นเต้นหรือเปล่า อยากจะดู skill ต่อไปกันแล้วหรือยังคะ แต่ว่าเรายังไม่มีหรอกนะคะ อีกสี่ skill ที่เหลือ เราจะต้องไปตามหาเขาที่ Trading Plaza ค่ะ ไปกันเลยนะ มาถึง Trading Plaza เรียบร้อยนะคะ นี่มีอะไรขายอยู่ในนี้บ้างนะ โอ้โห มีสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ขายอยู่ในนี้เยอะมากๆเลยนะคะ มีแต่สัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักนะ แล้วก็นี่เลยนะคะ ราคา boost ราคาถูกลงมาก <laughs> เราจำได้ว่าเราซื้อแพงมากๆเลยนะ แล้วก็มีสัตว์เลี้ยง Exclusive ค่ะ โอ้ น่ารักจังเลย แต่ขายแพงเกินไปหรือเปล่าคะ ตั้ง สิบห้า ล้านแน่ ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ เก้า ล้านเองนะ ตอนนี้สัตว์เลี้ยง Exclusive ราคาแพงขึ้นสินะ อ่า แล้วก็คัมภีร์นะคะ อุ้ยนี่ Fortune อู้ อันนี้ก็ขายแพงนะคะ สี่หมื่น ราคาปกติแค่ สามหมื่น เอง ที่นี่เขาขายแพงกันจังเลยค่ะ อ่า นี่บูธโชคนะคะ ก็ราคาแพงนิดนึง เอาล่ะ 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 มีแต่ของแพงทั้งนั้นเลยที่นี่ อุ๊ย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 โอ้โห Chest Boss Mimic ค่ะทุกคน ราคา หนึ่งร้อยหก ล้านเป็นไปได้เหรอเนี่ย มาดูซิ ทุกคนคะ Chest Boss Mimic ขนาดตอนนี้ยังอยู่ใน Exclusive Item ราคาก็แพงขึ้นขนาดนี้แล้ว แล้วถ้ามันหลุดออกจาก Exclusive Item เมื่อไหร่ ราคาจะแพงขนาดไหนคะเนี่ย ทำไมเราไม่เห็นรู้สึกประทับใจกับเจ้า Chest Boss Mimic นี้เลยนะ โอ้โห ดูราคา หนึ่งร้อย up ทั้งนั้นเลยค่ะ ไปตามหา Ultimate อันใหม่กันเลยดีกว่านะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปตามหาทอร์นาโดกันก่อนเลยแล้วกันนะ อู้ เจอแล้วค่ะทุกคนนี่เลยนะ ทอร์นาโดนะคะ ราคา ยี่สิบเจ็ด ล้านค่ะ โอเค ราคาแพงกว่าราคาประมูลประมาณสามล้านนะคะ เราว่าก็แอบแพงนะ แล้วก็โอ้นี่ค่ะ Pet Search ค่ะ ราคาอยู่ที่ สามแสนสี่ ราคาแพงกว่าปกตินิดหน่อย แต่ว่าไม่เกินไปค่ะ เราจะซื้อเขาหนึ่งชิ้นเลยนะ ได้มาอันนึงแล้วค่ะ เดี๋ยวลองไปหาอีกเซิร์ฟหนึ่งดูนะ เผื่อจะได้ราคาถูกกว่านี้นะคะ อุ้ย ได้ของราคาถูกจริงด้วยค่ะ นี่เลยนะ เขาขายอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ล้าน เย้ แต่ว่าเราไม่มีเงินน่ะ เดี๋ยวเราไปเพิ่ม gem กันหน่อยแล้วกันนะคะ อุ้ย อันนี้ก็ถูกกว่าทุกคน โอ้ย เสียดายอ่ะ อุ้ย มีนี่ด้วยค่ะ โอ้ ราคาถูกมากนะ ที เอ็น ที Shower นะคะ โอ้ย โชคดีแล้วเรา อ่ะ ซื้อเลยแล้วกันนะคะ เย้ ได้อันที่สองมาแล้ว ราคาถูกมาก อันนี้ก็ได้มาแล้ว เสียดาย เย้ ได้มาแล้วนะคะ ทั้งหมด สอง อันด้วยกันนะ เหลือทอร์นาโดเนาะ เดี๋ยวเราจะขาย Exclusive เพื่อแลกเป็น gem แล้วกันนะคะ อ่ะ ซื้อเลย ขอเปิดอันนึงก่อนได้เปล่า เปิดอันเดียวพอ อันไหนดีนะ อันไหนดีนะ ทุกคนว่าอันไหนดีคะ อืม อันที่สองแล้วกันนะ เห็นเลขสองไวๆ เอาล่ะ ขอเปิดหนึ่งอันนะ ถ้าเป็นไททานิกหรือตัวใหญ่ขึ้นมานะ โอ้โห เจ้าเจลลี่อโซลอตค่ะ คิดว่าน่าจะขายได้นะ เปิดราคาที่ แปด ล้านนะคะทุกคน ต้องขายทั้งหมด สาม ใบนะ เดี๋ยวเราจะมาวางขายกันที่นี่เลยดีกว่านะ อู้ มีคนให้ราคาประมูลแล้วค่ะ ที่ แปด ล้านพอดีเลยนะคะ จะมีใครบิดเพิ่มอีกหรือเปล่านะ สิบ วินาทีสุดท้ายแล้วค่ะ ว้า เย่ ขายออกไปแล้วเรียบร้อย มีเจมเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยแล้วนะคะ อ่ะ ต่อไปกันเลยนะ เราขายต่อเลยนะคะ เปิดราคาที่ แปด ล้านอีกเหมือนเดิมนะคะ ใบต่อไปมีคนให้ราคาแล้วนะคะ ที่ แปด ล้านค่ะ ช่วงนี้คนเล่นไม่ค่อยเยอะ ถ้าอยากให้คนเห็นชัดเจนเนี่ย ก็จะต้องประมูลค่ะ ขาดทุนนิดหน่อยแต่ว่าได้เจมรวดเร็วแน่นอนนะคะ เย้ เรียบร้อย เอาล่ะ อาวุธนี้แล้วกันนะ อุ้ย วางปุ๊บมีคนซื้อปั๊บเลยนะ เซิร์ฟนี้ โอ้โห ขายหมดแล้ว เย้ มี gem แล้วค่ะ ตอนนี้มีหน้าที่หา Ultimate เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปตามหา Ultimate กันเลยดีกว่านะ มาแล้วนะคะ มาเจอแล้วค่ะ โอ้ ขายราคาเท่ากับราคากลางเลยนะคะ เราจะซื้อเขาเลยนะ นี่ ยี่สิบสี่จุดห้า ล้านค่ะ ว้าว เรียบร้อย ได้มาแล้ว ไม่ใช่ว่าเดินผ่านจะเจอของถูกกว่านี้อีกนะ <laughs> เอาละค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ว่าเราได้อะไรมาบ้างนะ นี่เลยนะคะ เราได้ทอร์นาโดมาแล้วค่ะ แล้วก็เป็น Pet Search นะคะ แล้วก็เป็น ที เอ็น ที Shower ค่ะทุกคน ทั้งหมด สาม อันแล้วนะคะ ที่เราเพิ่งซื้อมานะ อันนี้เราแอบซื้อเพิ่มมาอันนึงนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปรีวิว Ultimate ที่เพิ่งได้มาเมื่อกี้ดีกว่าค่ะ อีกอันนึงเราขอข้ามไปก่อนแล้วกันนะคะ ราคาแพงมาก ไว้เดี๋ยวเราสะสม gem ได้เมื่อไหร่เนี่ย เราจะพาทุกคนไปดูแล้วกันนะคะ ว้าว มาแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาอยู่ตรงนี้กันเลยนะคะนี่ อ่ะเดี๋ยวเราจะเลือกใช้ Ultimate Tornado กันก่อนเลยนะคะทุกคน นี่เลยนะคะ tier หนึ่งนะคะ เขาบอกว่ามันจะเป็นทอร์นาโดนะ แล้วก็หมุนไปรอบๆนะคะ เพื่อที่จะพังกล่องค่ะ เอาละนะ พร้อมมากมากๆแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดู skill ของเขากันค่ะ cooldown ค่อนข้างเร็วเหมือนกันนะคะ เผลอแป๊บเดียวนะได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ โห รวดเร็วมากๆเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับการ tap ของเราจริงๆด้วยนะ สัตว์เลี้ยงไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะคะ เอาล่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะ เราจะได้เห็นทอร์นาโดจริงๆแล้วค่ะ เอาล่ะ พร้อมแล้วนะคะ เรารอให้เขา spawn ขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะคะ ให้เต็ม map ก่อนนะ นี่คือครั้งแรกที่เราใช้เหมือนกันค่ะ อ่ะ เริ่มกันเลยนะคะ มา โอ้โห นี่ไง เป็นทอร์นาโดจริงๆด้วยค่ะ หมุนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็พังกล่องไปเรื่อยๆค่ะ โอ้โห โอ้ย นานเหมือนกันนะ ใช้เวลานานเหมือนกันค่ะ ยังไม่หายไปเลยนะ เอาหายไปแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับทอร์นาโด ถึงแม้ว่ารอบนี้ลมจะอ่อนไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็น่าสนใจเหมือนกันนะ ถ้าสมมติว่ามันเป็น tier สี่จริงๆเนี่ย เราว่ามันน่าจะรุนแรงกว่านี้มากๆเลยค่ะ เอาล่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น Pet Surge ค่ะทุกคน อันนี้น่าจะต้องใช้กับสัตว์เลี้ยงนะคะ เป็น speed ของสัตว์เลี้ยงเนาะ การทำ damage ของสัตว์เลี้ยงได้มากขึ้นนะ เดี๋ยวเราจะมาปล่อยสัตว์เลี้ยงก่อนแล้วกันนะ ให้ดูสัตว์เลี้ยงตอนที่เรายังไม่ได้ boost นะคะ ก็รู้สึกว่าเขาก็ค่อนข้างรวดเร็วเหมือนกันค่ะ รวดเร็วค่อนข้างเยอะด้วยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาใช้ skill ดูนะคะ ว่ามันจะรวดเร็วมากขึ้นแค่ไหน ไปกันเลยค่ะ อันนี้ใช้อยู่นะคะ ทุกคนเห็นความแตกต่างไหมคะ เราไม่ค่อยเห็นความแตกต่างของมันสักเท่าไหร่นะ แต่อาจจะเป็นไปได้นะที่เรามีการ boost ไว้ค่อนข้างเยอะ เข้าใจแล้วว่าทำไมราคาถึงถูกนะคะ skill สุดท้ายนะคะ ที่วันนี้เราจะมารีวิวกันนะคะ ก็คือ ที เอ็น ที Shower นั่นเองค่ะ อันนี้เห็นเราก็รู้เลยนะว่ามันเป็น bomb นะคะทุกคน แต่เราอ่ะไม่รู้ว่ามันจะ bomb รุนแรงสักแค่ไหนนะสำหรับ tier หนึ่งนะคะ มาเริ่มกันเลยทุกคน ถ้าเราใช้ตัวนี้แล้วมันสามารถทำงานได้ดีเท่าๆกับ ที เอ็น ที เราก็คิดว่าอันนี้ก็คุ้มค่ะ ถ้าเป็น item แบบนี้นะคะ เราก็ค่อยๆเก็บทีละอันด้วยนะคะ แล้วก็ใช้แล้วหมดไปเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็น ที เอ็น ที ของ Ultimate เนี่ย มันจะไม่หายไปไหนค่ะ มันจะอยู่กับเราตลอดเวลาเลยนะ เพียงแค่มันต้องใช้เวลา cooldown แล้วก็ใช้เวลารอนิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ ถ้ามันกระจายไปทั่ว map เราก็ทำ damage ได้คล้ายๆกันกับ item นะคะเราว่า Ultimate อันนี้ก็คุ้มค่าเหมือนกันค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใช้ลองดูกันนะ โอ้ยตื่นเต้นมากๆเลยอะนี่เลยนะคะ เราอยู่กลาง map แบบนี้เลยนะ มาดูว่าถ้าเราใช้เนี่ย มันจะทำการ bomb ทั่ว map หรือเปล่านะคะ แล้วก็มีระยะเวลานานเท่าไหร่ เหมือนกับการกดใช้หนึ่งครั้งหรือเปล่า เอาละค่ะ มาดูกันเลยดีกว่านะคะ เริ่มแล้วนะคะ โอ้โห โอ้ โอ้โห เป็นบอมแบบนี้แทนนะ แต่ถ้าเป็น tier หนึ่งเนี่ยก็จะอยู่แค่ช่วงกลางๆเท่านั้นนะคะ โอ้ย แล้วก็ระยะเวลาไม่นานเลยค่ะ มันอาจจะต้องค่อยๆสะสมเลเวลไปนะคะเราว่า อันนี้เราก็ยังไม่ชอบนะ เสียเงินไปหนึ่งล้านนะ ตอนแรกเราเข้าใจว่ามันจะแบบบึ้มนะคะ ทั่ว area เหมือนกับ ที เอ็น ที ทั่วไปนะ เดี๋ยวเราจะมาทำ ที เอ็น ที ให้ทุกคนดูก่อนนะคะ ถ้าเป็นแบบกล่องแบบนี้นะ อ่ะ นี่เลยนะคะ เห็นไหม มันจะกระจายทั่ว area เลยนะคะ แล้วก็ระยะเวลาเนี่ยก็ค่อนข้างนานเลยอะ แล้วก็พังกล่องได้จริงนะ เอาละค่ะ น่าจะครบแล้วทั้งหมด ห้า Ultimate ของเรานะคะ ที่เราพาทุกคนมารู้จักในวันนี้ค่ะ เหลืออีกอันนึงนะคะ Chest Spell ราคาค่อนข้างแรง แต่ว่ามันจะเป็นการ summon mini chest เราคิดว่าก็อาจจะไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ค่ะ ถ้าเรามีเจ้าตัวนี้แล้วนะคะ Boss Chest Mimic ค่ะ อันนี้จะ spawn เป็นกล่องสมบัติอันใหญ่เลยนะคะ ไม่ต้องลุ้นอันเล็กแล้วค่ะ เอาละค่ะ งั้นสำหรับวันนี้ก็ขอไว้เท่านี้ก่อนเลยกันนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ